ในส่วนของกรณีเวียดนามนะครับเราขอ recap เวียดนามสั้นๆนะครับในส่วนของทางเวียดนามเนี่ยครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือทางคุณทรัมป์ออกมาประกาศนะครับผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social นะครับบอกว่าเนี่ยสหรัฐได้ดีลการค้าได้บรรลุข้อตกลงการค้ากับเวียดนามแล้วรายละเอียดสำคัญนะครับเราขยี้มาให้ดูทางด้านขวานะครับเราจะพบว่าเนี่ยสหรัฐจะเก็บสินค้านำเข้าจากเวียดนามเนี่ยอัตรา
ครับ
20% จากเดิมเนี่ยที่เขาโพสต์ไว้ช่วงเดือนเมษาคือ 46% ก็ราวๆสักครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับก็นับว่าเป็นดีลที่ดีเหมือนกันนะครับถ้าเวียดนามได้ตามนี้เนาะโอเคทีนี้แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยของเวียดนามก็คือว่าสหรัฐเนี่ย
อืม
เก็บสินค้าเนี่ย 20% นั่นเป็นสินค้าสัญชาติเวียดนามนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่ไม่ใช่สัญชาติเวียดนามล่ะ
ครับผม
มาอายืมขอพักที่เวียดนามก่อนแล้วส่งต่อไปที่สหรัฐอย่างเช่นสินค้าของประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนบ้านเวียดนามประเทศใหญ่หน่อยนะครับผมโอเค
อย่างเช่น อย่างเช่น เออ
อย่างเช่นจีนละกันโอเคครับผม
โอเคครับ
ครับโอเคกรณีของจีนนะครับถ้าเกิดเป็นสินค้าของจีนเนี่ยมาพักที่เวียดนามแล้วส่งกลับไปส่งออกไปทางสหรัฐนะครับจะโดนอัตราภาษี 40% ครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยเนี่ยที่ตลาดอาจจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักตรงนี้มากก็คือว่าเป็นการที่เวียดนามเนี่ยจะเปิดตลาด สินค้าให้สหรัฐหรือที่เรียกว่า total access นั่นเอง total access เนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่า ผู้ประกอบการสหรัฐสามารถเข้าถึงตลาดของเวียดนามได้อย่างไม่มีภาษีนำเข้าก็คือพูดง่ายๆเวียดนามเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ
อืม
0% และไม่หยุดเพียงแค่นั้นเวียดนามเนี่ยจะผ่อนคลายข้อกำหนดอื่นๆ ที่ไม่ใช่ภาษีหรือ non tariff barrier เพิ่มเติมอีกด้วยก็อย่างเช่นมาตรฐานสินค้าแล้วก็โควต้าสินค้าหรือว่า
โอ้โห
product standard ต่างๆครับผมตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าเชิงหลักการจะเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้ผมถอดความมาจากที่ทางคุณทรัมป์ต้องการจะสื่อครับ
ครับ ครับ ครับคือเรียกได้ว่าโอเคยกมือเลยเอาเลยพี่แล้วแต่พี่เลย
ครับ ครับ ครับคล้ายๆอย่างนั้นครับผม
นะครับ <laughs> เนาะเพราะว่าเกมเนี้ยของเกมของสงครามการค้าเนี่ยนะครับ
โอเค ครับ
เราก็ย้ำบ่อยว่ามันไม่ใช่สหรัฐต่อโลก
ใช่ครับ
มันดูเหมือนสหรัฐต่อโลกแต่จริงๆมันคือสหรัฐต่อจีน
คล้ายๆอย่างนั้นครับผม
นะเพราะว่าอ้าวตอน trade war 1.0 เขามีบทเรียนแล้วนี่
ครับ
บอกเก็บจีนจีนทำไงครับจีนไป
อ่า
re-export มา
ครับ
เวียดนามเอ่ย
ครับผม
แล้วก็ประเทศไม่ไกลไม่ไกล
อ่า
ประเทศไทยนี่เองนะ
อ่าครับผมก็คล้ายๆกันครับผม
แล้วก็เม็กซิโกแคนาดาคุณจะเห็นว่าในรอบนี้เนี่ยนะครับเม็กซิโกแคนาดาเนี่ยโดนดีลตัวเองไปก่อนเลย
อืมครับเพราะว่าเขาเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงของทางสหรัฐเนาะอ่ะคุยง่ายหน่อยอ่ะมาคุยกันซิว่ายังไงอย่างเงี้ยครับ
บ้านใกล้เรือนเคียง ใช่ซึ่งถ้าคุณไปนับนะตั้งแต่ 2018 ที่มี trade war 1.0 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี้ยจีนเนี่ยส่งของไปเม็กซิโกเยอะขึ้นแล้วเม็กซิโกส่งไปอเมริกาเยอะขึ้นอ้าว
ครับ
หมายความว่าไง
ครับ
เนาะเพราะว่านี่แหละมันคือ re-export
ครับ
นะครับอ่ะต่อ
ลักษณะนี้โอเคครับซึ่งเนื่องจากที่ว่าเนี่ยประเด็นที่คุณทรัมป์พูดมาเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเลยเนี่ยอาจจะมีประเทศที่รับผลกระทบหน่อยก็คือทางจีนนั่นเองนะครับพอทางคุณทรัมป์ประกาศดีลในเบื้องต้นของเวียดนามว่าเนี่ยทางจีนก็ออกมาส่งสัญญาณที่จะปรามเวียดนามนิดนึงก็คือว่าเนี่ยจีนยินดีนะที่มีบางประเทศเนี่ยเจรจากับสหรัฐได้แล้ว
ครับผม บางประเทศ
ครับผม
ไม่บอกว่าใครอย่างนี้
เขาไม่ได้บอกใครครับเขาไม่ได้บอกใครเขาบอกว่ายินดีด้วยที่มีบางประเทศเนี่ยแก้ไขข้อขัดแย้งได้ด้วยการเจรจาแต่ว่าจีนเนี่ยขอสงวนสิทธิ์ที่จะตอบโต้ถ้า
โอเค
action ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นจากดีลต่างๆเนี่ยกระทบกับข้อตกลงกระทบกับ ผลประโยชน์ของจีนนั่นเองครับผมซึ่งพอจีนออกมาพูดอย่างนี้ปุ๊บทางเวียดนามก็ออกมาอัปเดตนิดนึงว่าเนี่ยดีลที่เขาคุยกันเนี่ยยังไม่
อืม
finalize นะครับ
เออ
ดังนั้นเนี่ยตะกี้ที่ผมถอดความไปตะกี้เนี่ยอาจจะมีการ subject to เปลี่ยนแปลงได้ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันครับผม
เออเนาะแล้วเวียดนามยังดราม่าขนาดนี้
ครับ
แล้วไทยแลนด์เราล่ะ
ครับแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นคีย์นัยยะว่าเนี่ยเวียดนามยังไม่ได้ชนะไทยในมิตินี้นะครับเพราะว่าแน่นอนก็เราอิงจากที่ทางรัฐโฆษกของทางเวียดนามเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าเนี่ยก็ยังไม่
เนาะ อืม
finalize ดังนั้นเนี่ยถามว่าเนี่ยรายละเอียดเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันในลักษณะนี้ไหมใช่แต่ว่านั่นหมายความว่าไทยเราก็ไม่ได้ช้าไปกว่าเวียดนามในมิตินี้เพราะว่า
อืม
เวียดนามเนี่ยก็ยังไม่ใช่ประเทศที่ได้ข้อสรุปทางการค้าอย่างชัดเจนเช่นอังกฤษครับ
อืม
ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับโอเคมา
เนาะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันในทางช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเย็นวันศุกร์เนี่ยมีประเด็นที่อัปเดตค่อนข้างหลายประเด็นนะครับก็คือว่าทางสหรัฐนำโดยคุณทรัมป์เองเนี่ยออกมาอัปเดตนะครับย้ำประเด็นที่ว่าเนี่ยโอเคช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเขาประกาศอัตราภาษี
อือหือ
reciprocal tariff ออกมาเนี่ยเป็นอัตรา rate เบื้องต้นแต่ว่าเขาจะเตรียมส่งซอง
ครับ
ไม่แน่ใจซองสีอะไรแต่เดาว่าอาจจะเป็นสีขาวครับผมเขาส่งซองจดหมายไปนะครับซองจดหมายเนี่ยอันนี้ส่งต่อไปให้ประเทศแต่ละประเทศที่เป็นคู่ค้าของเขาทั่วโลกเลยในซองเนี่ยจะระบุอัตราภาษีใหม่ไว้ในนั้นครับซึ่งอัตราภาษีเนี่ยจะเป็นอัตราภาษีที่สหรัฐจะต้องจ่ายออกขอไปที่ประเทศคู่ค้าจะต้องจ่ายครับผมโดยจะเริ่มเก็บเนี่ยในวันที่1สิงหาคมครับ
เออ ครับผม อืม อืม อืมแล้วถ้าไปรษณีย์แบบ จดหมายตกหล่นนะ
ครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะใช้หลายวิธีเนาะเช่นส่งอีเมลครับผมลักษณะนี้แต่ว่าถ้าเพื่อความเป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นกระดาษครับผม
อ๋อส่งอีเมล โอเค อ๋อเป็นกระดาษมาเลยนะ
ครับอันนี้ ผมประเมินเอานะครับ
ตอนนี้กำลังข้ามมหาสมุทรมาแปซิฟิกมานะ
ใช่ครับโอเค
นี่รูปซ้ายนะรูปซ้ายนี่คุณทรัมป์นะรูปขวานี่เบสเซนเบสเซนชูมืองี้คือ5%หรือเปล่า
ครับ
เก็บ5%
คุณเบสเซนออกมาเนี่ยคือคุณเบสเซนมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นประเด็นที่อัปเดตในช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณเบสเซนเนี่ยเขาออกมา
ครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าอัตราภาษีที่อยู่ในซองเนี่ย
อืม
เป็นอัตราที่จะเอามา apply หากแต่ละประเทศนั้นๆน่ะมีข้อตกลงหรือว่าดีลกับสหรัฐแล้ว
อ่ะ
ซึ่งถ้าไม่ดีลโอเคคุณเบสเซนบอกว่าจะกลับไปใช้ rate เดิมตั้งแต่เดือนเมษายนก็ได้ไม่ว่ากัน
10%หรือ36
เข้าใจว่า36ครับผมทีนี้ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ประเด็นคุณเบสเซนพูดออกมาเนี่ยอาจจะเป็นนัยยะอ่อนๆนะครับอาจจะพอตีความเป็นในเชิงบวกได้ว่าอัตราภาษีในซองจดหมายที่เชื่อว่าเราจะได้รับกันในเร็วๆนี้เนี่ย
โอเค เฮ้ย
อาจจะเป็นภาษีที่มันเป็น deal rate ใช่ไหมดังนั้น deal rate ย่อมดีกว่า no deal rate
อ่า
ดังนั้น deal rate อาจจะต่ำกว่า no deal rate ที่เคยประกาศไว้เมื่อต้นเดือนเมษายนก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับผม
อ่า ครับอ่ะจดไว้นะครับคุณวรรณพฤกษ์นะบอกไว้
ครับ อันนี้เป็นมุมมองของเราครับผม
ถ้าขาดเท่าไหร่เดี๋ยวมาเก็บกับวรรณพฤกษ์
analyst คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นมุมมองของผมอันนี้ผมอิงจากมุมมองของทางคุณเบสเซนเป็นหลักนะครับเขาก็ชูมือลักษณะนี้แล้วครับผมเราก็เชื่อว่าเนี่ยโอเคเราก็
ใช่ไหม
มองคล้ายๆเขาแล้วกันครับผม
เนาะ
ครับ
เขาเล่นบทกันแบบเอ้ยเดี๋ยว เหมือนแบบเอ้ยไม่ เดี๋ยวคนนึงเขาเรียก good cop bad cop เอ้ยคนนึงพูด
ครับ
ขึงขังอีกคนนึงให้ใจเย็นๆ
อืม ครับโอเค
สักพักคนนึงขึงขังอีกคนเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวปรับให้คือ
ครับผม
พอเถอะปวดหัวนะต้องวิเคราะห์กันทุกวัน
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เอาเป็นว่าเอาสรุปนะมันจะเข้มข้นมาก
ครับ
นะคือคุณดูดิวันพฤหัสกับวันศุกร์ ภาวะตลาดมันต่างกันขนาดไหนสัปดาห์นี้คืออีเวนต์จริงอะ
ครับจริงๆเนี่ยนะประเด็นลักษณะนี้เนี่ยการที่ทั้งสองท่านเนี่ยรับส่งกันมาเนี่ยมันเป็น
นะ
character เอกลักษณ์หนึ่งของคุณช้ำนะเพราะคุณช้ำเนี่ยเขาอาจจะมีแนวคิดที่เขาชอบความหวือหวาเขาชอบความผันผวนเขาชอบความกล้าได้กล้าเสียตรงนี้เนี่ยมีวิทยากรท่านหนึ่งเขาเคย
ครับ
ฉายภาพตรงนี้ให้เราฟังไว้ครับผม
ก็คือ
ทางดร.อาร์มนั่นเองครับ
ครับผมเราเคยเชิญมานะคุยอยู่กับทางลูกค้านะครับก็
ครับ
คือท่านก็วิเคราะห์พวกนี้เนาะซึ่งมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น
ครับ
จิตวิทยาของภาค
ครับ ทางการเมืองระหว่างประเทศเนาะ
ทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับไป
ครับ โอเคครับโอเคมาครับสุดท้ายมาสู่ในเรื่องของไทยกันบ้างละกันนะครับเรื่องของไทยเลยเนี่ยคือว่าจากก่อนหน้านี้เนี่ยทางรัฐมนตรีคลังนะครับนำโดยคุณพิชัยเนี่ยเขาบอกว่าเราจะเดินทางไปเจรจาการค้ากับสหรัฐเนี่ยในช่วงครึ่งท้ายของสัปดาห์หน้าครับซึ่งพอเจรจาเข้าไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวออกมาครับผมก็คือว่าเนี่ยเชิงนัยยะเนี่ยเขาพูดในลักษณะที่ว่า โอเคการเจรจาการค้าเนี่ยยังต้องใช้เวลาครับผมพูดง่ายๆคือว่าการเจรจาเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่ได้ข้อสรุป
คือยังแบบ เนาะคือตลาดก็ไม่รู้คาดหวังไปได้ยังไงอ่ะคือมันเห็นอยู่ว่าเวียดนามเขาแบบเขา
ครับ
tackle ขนาดไหนเราคุยรอบแรก นะครับคือท่าน รัฐมนตรีคลังเนี่ยท่านเก่งมากแหละเนาะแต่ว่าคุณก็ต้องดูตาม
ครับ
process
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ จริงๆเกมนี้มันก็เป็นเกมที่ยากเนาะประเทศไทยเรียกว่าอำนาจต่อรอง
ครับ
ก็ คือถ้าเทียบกันอ่ะเวียดนามเนี่ยโดนอย่างนั้นอ่ะคือไทยมันก็อำนาจต่อรองก็ไม่ได้สูงกว่าเวียดนามหรอก
ครับใช่
นะแต่ว่าสูงกว่า
อืมครับ
คือไม่ได้สูงกว่ามากแต่สูงกว่า
แต่ไม่แพ้ละกันพูดอย่างนี้ไม่แพ้
ก็คือ 48กับ36อ่ะคุณคิดเป็นเรทเลยเนาะก็
ครับ
ประมาณว่า 30% น่ะที่ไทยจะมีอำนาจต่อรองกว่าคือไม่ควรจะแบบสมมุติเขาได้20แล้วเราไปเกินนะคืออย่างนี้คือ
อืมครับ
เสียเส้นจริงๆนะคือ
ครับ
มันโดยหลักของเหตุและผลนะถ้าคุยกันบนเหตุผลได้อย่างถูกวิธีอ่ะเลขเราต่ำกว่า20แน่นอน
ครับ
นะแต่ตอนนี้ตลาดไพ่กันอยู่ว่าเดี๋ยวจะโดนหนักกว่านะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันครับ
ครับ ครับคือประเด็นที่เกิดขึ้นในรูปทางซ้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ตลาดเนี่ยกังวลในช่วงของเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะเป็นช่วงครึ่งเช้าอย่างน้อยในครึ่งเช้าของวันนี้นะครับแต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยทางคุณพิชัยนะครับออกมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมว่าเนี่ยพอ เรายังไม่ได้ข้อสรุปการเจรจากับทางสหรัฐนั่นหมายความว่าเราในฐานะทีมไทยแลนด์ต้อง work กันหนักขึ้นครับ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็ประชุมนะครับก็คือว่าเนี่ยโอเคเราขอทบทวนข้อตกลงกันหน่อยดังนั้นเนี่ยเขาเผยรายละเอียดมาเพิ่มเติมนะครับว่าเนี่ยข้อตกลงในเบื้องต้นที่เสนอทางสหรัฐไปเนี่ยคือว่าเราตั้งเป้าแล้วนะว่าจะลดการเกินดุลการค้ากับสหรัฐ ลดลงแค่ไหนลดลงราว 70% ในระยะเวลา 5 ปีครับ 70% นี่ถือว่าไม่น้อยนะครับแล้วก็ภายในระยะเวลา 5 ปีด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอ disclaimer นิดนึงว่าเนี่ยดีลตรงนี้เนี่ยข้อเสนอตรงนี้เนี่ยเป็นข้อเสนอที่เสนอไปกับทางสหรัฐเบื้องต้นอยู่แล้วซึ่งเชื่อว่าเขาคงเห็นด้วยในหลักการอยู่แล้วแต่ว่าในทางรายละเอียดเนี่ยคงต้อง work กันนิดนึงครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางคุณพิชัยเนี่ยเขาย้ำว่าไทยนั้นจะยื่นข้อเสนอที่เราปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ยให้ทันก่อนวันที่ 9 กรกฎาคมนี้แน่นอนครับ
โอ้โหพูดเหมือนจะนานแต่ว่า2
ครับผม
วัน
แต่เขาเร่งทำเสาร์อาทิตย์ไงครับดูจากรูปเนี่ยครับถ้าดูจากรูปเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะดูคล้ายๆกินข้าวแต่แน่นอนแหละก็คือมีการเป็นปรึกษาแลกเปลี่ยนไอเดียกันอยู่แล้วครับผมก็คือพูดง่ายๆคือทีมไทยแลนด์นั้นน่ะเราทำงานกันหนักแน่นอนอยู่แล้วครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นครับผม
โอเค อืม ครับช่วยกัน นะครับ
โอเคทีนี้ครับขอมาอธิบายรายละเอียดนิดนึงว่าในส่วนของความท้าทายของไทยเนี่ยที่สหรัฐที่เราต้องต่อรองกับสหรัฐเนี่ยแน่นอนว่าช่วงต้นรายการเนี่ยถ้าใครจำกันได้เนี่ยในข้อตกลงของเวียดนามเนี่ยมีข้อหนึ่งคือว่าทางเวียดนามเนี่ยยอมลดภาษีนำเข้าสินค้าให้สหรัฐลงเหลือ 0% เลยแล้วก็พูดง่ายๆคือว่าเป็นการเปิดตลาด total access ให้ตลาดให้สินค้าทั้งหมดจากสหรัฐเข้ามาสู่ตลาดเวียดนามได้อันนี้อิงจากตามที่คุณทรัมป์เขาบอกไว้นะครับแต่ว่าในส่วนของไทยเองเนี่ย
อืม
เราเชื่อว่าความท้าทายของไทยเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องการลดภาษีเหลือ 0% ให้สหรัฐครับถ้าไม่คิดอย่างนั้นเราดูง่ายๆเลย ถ้าสหรัฐเขาอยากส่งออกสินค้ามาขายในเวียดนามกับไทยอ่ะคล้ายๆกันแล้วกัน เวียดนามกับไทยเนี่ยเป็นประเทศกำลังพัฒนาใช่ไหมครับ
ครับ
กำลังพัฒนาหมายความว่าไงครับ GDP per capita ต่ำก็พูดง่ายๆคือเรามีตังค์
ไม่เยอะเออ
น้อย ใช่ครับพอเรามีตังค์ไม่เยอะปุ๊บเนี่ยเราจะซื้อสินค้าจากประเทศเขาได้เยอะแค่ไหนครับต่อให้ภาษี
เออ
0% ก็อาจจะซื้อได้ไม่มาก
เออ
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ผมเลยเชื่อว่าเนี่ยทางคุณทรัมป์เนี่ยไม่น่าจะเอาประเด็นนี้เนี่ยหรือโดยทางสหรัฐเนี่ยไม่น่าจะเอาประเด็นนี้เนี่ยมากดดันให้ประเทศพัฒนาแล้วต้องลดภาษี
อืม
เขาน่าจะไปกดดันประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเหมือนกันเช่นยุโรปและญี่ปุ่นเป็นหลัก ในกรณี tariff 0% นะครับแต่ทีนี้เชื่อว่าประเด็นที่ทางสหรัฐเนี่ยให้น้ำหนักเลยเนี่ยก็คือว่าเป็นประเด็นเรื่องของการสวมสิทธิ์สินค้านั่นเองครับเพราะว่าเนี่ยอย่างในกรณีเวียดนามเนี่ยเขาก็กล่าวค่อนข้างชัดนะครับว่าเนี่ยถ้าสินค้าสัญชาติอื่นที่ไม่ใช่เวียดนามเนี่ยแต่ส่งออกจากเวียดนามเนี่ยโดนภาษีสูงกว่าสินค้าเวียดนามเป๊ะๆนะ
อืม ครับ
นี่แหละครับดังนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าเป็นประเด็นที่เป็น issue สำคัญอยู่ไม่แพ้กันนะครับในการเจรจาการค้าเพราะว่าเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยอาจจะส่งผลทำให้การเจรจาต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวครับ
เนาะก็ อ้าวแต่ว่าเดี๋ยววันที่9ส่งไป
ครับก็ต้องใช้เวลาปรับปรุงนิดนึงก่อนครับ
แล้วก็ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็รีวิว
ครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นนัยยะว่าเนี่ยที่เราเจรจากันเขาช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะล่าช้าก็เพราะว่าเนี่ยเชื่อว่าคงต้องหาประเด็น
เนาะ
address ในส่วนนี้ด้วยเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษีโดยตรงครับผม
ใช่แล้วก็มีเรื่องมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีอีกที่อาจจะพูดกันถึงน้อยพูดถึงกันน้อยเพราะว่าอย่างเวียดนามเนี่ยเรื่อง
ครับ
total asset มีเรื่อง ไม่มีมาตรการกีดกันทางด้านการค้าที่ไม่ใช่ภาษีด้วยเนาะซึ่งUSTR
ครับ
นะหรือว่า เรียกหน่วยงานทางการค้าของทางสหรัฐเนี่ยก็เคยออกรายงานทุกประเทศเลยว่ามี issue ทางด้าน
ครับผม ครับ
non tariff policy อย่างไรนะซึ่งไทยนี่บอกเลยว่า
ก็มีอยู่พอสมควร
3-4 หน้า
ครับผม
ยาวกว่าจีน
ครับผม
นะครับ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวรอฟัง
ครับ เดี๋ยวรอดูรายละเอียดครับผม
ถ้า ทางอเมริกาจะพูดอะไรนะเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้
โอเคครับผม
เราฟังได้นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของไทยเนี่ยอันนี้นิดนึงนะครับถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยของจีนเนี่ยอาจจะมี detail มากกว่าหน่อยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า in detail ของทางจีนเนี่ยนะครับที่ใน paper ของ USTR เนี่ย in detail ที่เขาเขียนค่อนข้างที่จะยาวเนี่ยเข้าใจว่าเขาลงลึกรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ครับผมแต่ของไทยเนี่ยด้วยความที่โชคดีคือเขาอาจจะลงลึกรายละเอียดไม่มากนั่นแปลว่าเนี่ยคือเราอาจจะมีความสำคัญในมุมของเขาเนี่ยอาจจะไม่มากเท่าจีนลักษณะนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ
คือ เนาะ
โอเคครับทีนี้นะครับประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันในส่วนของ KTX AHEAD ในสัปดาห์นี้นะครับก็คือว่าแน่นอนเป็นสัปดาห์แห่งความผันผวนนะครับความผันผวนนะครับก็คือว่า อัตราที่สหรัฐจะเก็บจากไทยแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเป็น rate เท่าไหร่กันแน่นั่นเองนะครับตารางด้านซ้ายเนี่ยเราเอามาโชว์ว่าเนี่ยตารางด้านซ้ายเนี่ยคอลัมน์กลางนะครับคอลัมน์กลางเนี่ยเป็นอัตราภาษีเดิมที่ทางสหรัฐเนี่ยเคยประกาศไว้เมื่อเดือนเมษายนนะครับในขณะที่ตารางคอลัมน์ขวาสุดนะครับผมเอาตารางช่องกลางมาหาร2ตรงนี้เป็นเทคนิคที่ล้ำลึกมากใช่ไหมครับจับหาร2เลยครับผมซึ่งกรณีของเวียดนามเนี่ยเราจะพบว่าเนี่ยเวียดนามเนี่ยอัตราเดิมของเขาคือ
โอเคโอเค
46% หาร2ได้ราวๆ23ซึ่งก็ใกล้เคียงกับอัตรา rate ที่ทรัมป์ประกาศก็คือ
ครับ
20 ถ้าเราอิง logic นี้ของไทยเราจะเชื่อว่าไทยนั้นน่าจะเจรจาการค้าได้ที่น้อยที่สุดเลยคือ 18% แต่เชื่อว่าไม่น่าจะกลับไป rate 36 แล้วเพราะว่าถ้าอิงจากทางที่ทางคุณเบสเซนบอกนะครับว่าเนี่ยอัตราภาษีที่อยู่ในซองจดหมายเนี่ยจะเป็นอัตราภาษีที่เป็น deal rate deal rate เราเชื่อมั่นว่า deal rate ย่อมดีกว่า no deal ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่จะเป็น no deal ของเขาคือ 36% เนี่ยเราเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้น้อยลงแล้ว
อืม
อัตราเนี่ยกรณี base case เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ 18% เป็นหลักซึ่ง 18% นี้เนี่ยตัวเลขที่มีความสำคัญยังไงใช่ไหมครับเป็นตัวเลขที่ทางแบงก์ชาติอิงใช้ในการทำประมาณการเศรษฐกิจครั้งล่าสุดครับ
ครับคือถ้าได้ตามเนี้ยเนี่ยก็
ดังนั้น
GDP ตามแบงก์ชาติว่าเลย
ถูกต้องครับผมแล้วก็ไม่ใช่ประเด็นใหม่ของตลาดหุ้นไทยครับผมเพราะเป็นประเด็นนี้เนี่ยอัตราเดิม
นะ
18% เนี่ยเป็นอัตราที่ตลาดรับรู้ไปแล้วครับผมแต่ทีนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไล่ไปทีละกรณีก่อนครับกรณีแรกเลยเนี่ยกรณีดีสุดเลยครับคือ rate เนี่ยคงที่ 10% หรือพูดง่ายๆคือต่ำกว่า 18% ตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็นบวกต่อตลาดนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยมองกรณีหลักๆเนี่ยที่ 18% ครับ
โอเค
ทีนี้เนี่ยหุ้นที่จะได้ประโยชน์แน่นอนก็คือหุ้นกลุ่มส่งออกครับผมแล้วก็กลุ่มนิคมครับรวมถึงหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าด้วยเพราะว่าในข้อตกลงการค้าเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งคือเรานำเข้าพลังงานจากสหรัฐเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นในกรณีฐานใน 18% นะครับเราก็เชื่อว่าเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยก็ไม่ต่างจากประเด็นที่ตลาดเคยรับรู้ไปเมื่อช่วงที่ผ่านมา
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเนี่ยหุ้นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์เชิงบวกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม sector เดียวกับ sector กรณี best case หรือกรณีดีสุดนั่นเองครับผมเพียงแต่ว่าการตอบรับเนี่ยอาจจะเบากว่าหน่อยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ต่างกับที่ผ่าน
ครับ อืม
ครับผมกรณีสุดท้ายเนี่ยเป็นกรณี worst case นะครับซึ่งโอเคเราต้องใส่ไว้แต่ว่าถามว่าใจจริงของเราอ่ะเราไม่อยากให้มันเกิดหรอก
อืม
ครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับโอเคถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยกรณีแย่สุดเลยเนี่ยคือว่าเราโดนภาษีเนี่ย สูงกว่าเวียดนามมาทำให้สินค้าของไทยเนี่ยแข่งขันลำบากครับดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นแน่นอนเผชิญแรงกดดันหนักนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นที่จะน่าลงทุนครับก็คือเป็นหุ้นที่กลุ่ม defensive รวมถึงหุ้นกลุ่มปันผลสูงครับผมก็ฝากไว้ในตารางด้านขวานี้ครับสำหรับผมนะครับสุดท้ายก่อนผมจากไปในวันนี้นะครับก็คือว่าเมื่อกี้ตารางหุ้นอาจจะดูเยอะงงเริ่มไม่ถูกโอเคเราเลือกมาให้แล้วนะครับ3ตัวครับถ้าชอบ
เน้นๆมา
defensive นะครับแนะนำ GULF ครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติชอบอาจจะเก็งกำไรว่าเนี่ยภาษีที่โดนเนี่ยอาจจะไม่ต่างกับ 18% มากเนี่ยเราแนะนำ KBank นะครับเพราะว่า KBank เนี่ยเป็นหุ้น Market Cap ใหญ่สภาพคล่องสูงรองรับการไหลเข้าของ Fund Flow ได้แล้วก็ ยิวสูงอีกด้วยครับผมตัวที่2
โอเค
KBank ครับตัวสุดท้ายคือ Synnex นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นได้ประโยชน์จากเงินบาทที่มีแนวโน้มทิศทางที่แข็งค่ามากกว่าอ่อนค่าเช่นเดียวกันครับผมเพราะว่าถ้าใครจำกันได้เนี่ยร่างกฎหมาย
ครับ
One Big Beautiful Bill Act ของทางสหรัฐเนี่ยคุณทรัมป์เซ็นลงนามบันทึก บังคับใช้เป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วครับก็
ซึ่งจะทำให้ดอนอ่อนนะ
ถูกต้องครับผมครับก็ฝากเอาไว้3ตัวนี้นะครับ GULF KBank แล้วก็ Synnex ครับ
ครับขอบคุณคุณไม้มากครับ
ครับขอบคุณครับ